ครับวันนี้ก็พามา เอฟ ซี มาสักการะ นะครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ที่ ประดิษฐาน อยู่บริเวณนะครับสวนสองทะเลนะครับ แห่งนี้นะครับของเมืองสงขลานะครับ ก็ อยู่ในศาลนะครับ อยู่ในศาลของกรมหลวงชุมพรนะครับผม ที่ ได้ประดิษฐานนะครับรูปเคารพ ก็แบบแต่ละวันก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมา เดินทางมาแก้บน ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแก้บนนะครับผม นับว่าเป็นสิ่งนับว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นอย่างมากนะครับ
ของท่านอยู่ที่
ขออะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกอย่างนะครับผม
ทำการ
นี่ครับ
ตั้งใจภาวนา ตั้งใจสร้างบารมี หากมีความยากหรือลำบาก ผู้มี
เดี๋ยวเราไป ดูบริเวณศาลนะครับ ความร่มรื่นนะครับของบริเวณศาลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บริเวณ สวนสองทะเลแห่งนี้นะครับ ที่มีการ สร้างที่อย่างสวยงามประณีตบรรจงนะครับ นี่ครับ นะครับ แต่ละวันก็จะมีการแก้บนจุดประทัด เป็นหมื่นเป็นแสนนัดนะครับ ครับส่วนในห้องนี้ก็จะเป็น พระราชประวัตินะครับผม ของบิดาทหารเรือหรือ กรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ แล้วก็เป็น พระรูปพระฉายาลักษณ์นะครับของท่านนะครับผม นี่ครับ ก็ มาเที่ยวกันได้นะครับ เชิญนักท่องเที่ยวแล้วก็ สายสายมูทุกท่านนะครับ เข้ามาสักการะสักครั้งนะครับ บริเวณศาล กรมหลวงชุมพรนะครับผม ครับ ก็จะภายในก็จะมี นะครับ สมุดนะครับ สมุด สวดหนังสือธรรมะต่างๆนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เกี่ยวกับการทหารเรือนะครับผม นี่ครับ นะครับ จะเป็นศาลาจะเป็นศาลสีขาวนะครับ สะอาดตานะครับ แล้วก็ ร่มรื่นนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายนะครับ ในการแก้บนนะครับ โดยการจุดประทัดนะครับ เป็นการแก้บนเกี่ยวกับ การรับราชการต่างๆนะครับ เมื่อมีความสมปรารถนาก็จะมีการจุดประทัดนะครับ แก้บนนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ การจุด จุดประทัดนะครับ นะครับ ซึ่งอยู่ ติดกับ อนุสาวรีย์นะครับ อนุสาวรีย์ของท่านนะครับ อีก ด้านด้านหน้านะครับ ที่เห็นนะครับ ครับ ก็อยากให้สายมูทุกท่านนะครับ เข้ามากราบท่านนะครับ สักครั้งนะครับในชีวิตนะครับผม ขอบคุณมากครับ